สัปดาห์ที่แล้ว ผมได้เกริ่นไว้ว่า ในสัปดาห์นี้ ผมจะได้มาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า เรา บอกว่าผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพเหลือเชื่อ มีการทดสอบอย่างไรหรือถึงได้มั่นใจสามารถพูดได้อย่างนั้นนะเพราะในการพูดประโยคลักษณะอย่างนี้เนี่ยโดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยถ้ามันไม่จริงนักวิทยาศาสตร์เสียชื่อนะฮะแล้วก็เหมือนมันพูดไม่ได้ ผมวันนี้ก็เลยจะนำข้อมูลที่เรา ใช้เป็นพื้นฐานในการ พูดประโยคนี้นะฮะมาให้ท่านผู้ฟังได้ชมนะครับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ประการแรกทีเดียว เรา ให้ผู้บริโภคนะครับอาสาสมัครนะครับ ใช้โลชั่นของเราทารอบเอววันละ2 ครั้งนะครับครั้งแรกตอนเช้าก็เทมา2 ฝานะฮะ2 ฝานี่ก็สามารถทารอบเอวนะแล้วก็คลึงเบาๆ ให้มันซึมเข้าไปรอบเอวได้ในเวลา 2-3 นาทีนะฮะเช้าครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ใส่เสื้อไปทำงาน ก็ตอนกลางคืนมาทำอีกครั้งหนึ่ง ทาเสร็จหลังจากอาบน้ำแล้วทาเสร็จก็นอนนะก็ใช้เวลาอีกสัก 2-3 นาทีเพราะนั้นวันหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณไม่ถึง5 นาทีครับนะฮะ จากการทำอย่างนั้นเป็นเวลาต่อเนื่อง1 สัปดาห์เราก็พบว่าอาสาสมัครของเราลดรอบเอวได้อย่างชัดเจนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับ ส่วนที่ลดไปมากที่สุดของแต่ละคน มาเฉลี่ยกันแล้วจะลดลงไปประมาณ3 เซน ใน1 สัปดาห์นะฮะโดยการทาเช้าทาเย็น วันละเพียง5 นาทีใน1 สัปดาห์ส่วนที่ลดไปมากที่สุด คือ3 เซนติเมตรนี่เป็นที่มาของสโลแกนที่ว่าเพียงทาพาเพรียวนะครับ คราวนี้ เราก็พบว่า เมื่อเราใช้ครีมในปริมาณมาก คือ1 ขวดนะ ทาบริเวณที่มีไขมันเยอะที่สุดนะ คือที่เอวปรากฏว่ามันต้องใช้แรงเยอะหน่อยอ่ะ มันทาแล้วก็เมื่อยก็ได้มีการนวดกันก็เลยให้คนอื่นนวดนะฮะ จากการนวดตรงนั้นเราก็พบว่าประสิทธิภาพของการลดไขมันส่วนเกินของครีมของเรานะฮะที่เอวเนี่ยโดยการทาเฉยๆมันฉมังมากหลายๆคนก็บอกว่าใจร้อนละใน1 ชั่วโมงอยากจะให้มันลดเยอะๆเลยนะครับ เราก็มีการแสดงประสิทธิภาพกันทั่วไปนะครับหลายๆคนก็ทึ่งกับผลที่เกิดขึ้น ในฐานะที่ผมทำธุรกิจโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์สากล ผมก็มีความรู้สึกว่าอันนี้เป็นโอกาสของประเทศไทยแหละถ้าเราจะสามารถที่นำครีมที่มีคุณสมบัติลักษณะอย่างนี้เนี่ยจำหน่ายไปทั่วโลกจะมีโอกาสที่นำเงินตราเข้าประเทศไทยเยอะมากนะฮะแต่ในการทำเช่นนั้นน่ะ เราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนา สร้างผลิตภัณฑ์ซึ่งมันเหลือเชื่ออย่างเงี้ยไปจำหน่ายในประเทศที่เขาเจริญแล้วเขาจะไม่ค่อยเชื่อ เพราะฉะนั้นจึงต้องไปหาสถาบันเดิมสแกน ซึ่งเป็นสถาบันเครื่องสำอางที่ทั่วโลกเขารู้จัก ให้ทดสอบประสิทธิภาพของเรา แล้วก็พบว่านะจากการทดสอบในอาสาสมัครนะครับทั้งหมด 40 คนด้วยกันนะฮะซึ่งมีทั้งไทยแล้วก็ทั้งเทศนะครับมีคนไทยมีคนฝรั่งด้วยมีการเจาะเลือดก่อนและหลังการใช้เพื่อจะตรวจดูว่ามันมีประสิทธิภาพ มีอันตรายเกิดมีผลต่อตับต่อไตหรือไม่มีการวัดน้ำหนักตัว วัดเปอร์เซ็นต์ไขมันแล้วก็ส่วนต่างๆความหนาของไขมันส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็เราก็ให้เขาทำต่อเนื่องเป็นเวลา 4 สัปดาห์นะครับสิ่งที่พบในการทดสอบของเดิมสแกนใน 4 สัปดาห์นั้น อาสาสมัครทั้ง 20 คนลดเอวลงไปทุกคนแต่ละคนลดมาอย่างสวยงามนะครับโดยเฉลี่ย เราวัดที่ 3 จุดนะครับบริเวณเหนือเอว คือบริเวณเหนือสะดือขึ้นมาสัก 3-4 เซนติเมตรนะครับแล้วก็รอบสะดือที่เราจะเรียกว่ารอบเอวแล้วก็ใต้สะดือซึ่งเราเรียกว่ารอบใต้เอวนะครับ เขาโดยเฉลี่ยแล้ว ลดรอบเอวเหนือเอวได้ 2.63 เซนติ 2.63 นิ้วหรือประมาณ 6.68 เซนติเมตรนะครับที่รอบเอวลดไป 3.59 นิ้วหรือ 9.1 เซนติเมตรนะครับและที่ใต้เอวครับลดไป 2.72 นิ้วหรือ 6.9 เซนติเมตรนะครับคนที่ลดไปมากที่สุด15 เซนนะฮะแต่นี่คือผลที่เฉลี่ยนะครับแต่ตรงนี้เองครับ ก็เป็นที่น่า ตกใจนะฮะก็ว่าทำไมเราทำถึงได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ หลายคนก็บอกเอาถ้าหากอย่างนี้มันลดได้มากอย่างนี้มันอันตรายหรือเปล่าล่ะนะฮะเราก็มีการตรวจเลือดก่อนและหลังการใช้นะครับก็พบว่ามันไม่มีการทำอะไรต่อตับต่อไตเลยไม่มีอาการผื่นคันขึ้นมาเลยจากในอาสาสมัครแต่ละคนนะครับจากตรงนี้เองก็เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ซึ่งสถาบันที่เครื่องสำอางที่ทั่วโลกเขาให้การยอมรับเป็นส่วนที่ทัวเป็นผู้ที่มารับรองก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราจำหน่ายไปได้ถึง 27 ประเทศโดยใช้ข้อมูลนี้นะครับแม้กระทั่งเข้าไป ในฝรั่งเศสนะฮะในญี่ปุ่นในอเมริกานะครับ แต่สำหรับในประเทศไทย สิ่งที่เราต้องสร้างความเชื่อมั่น ก็ต้องหวือหวาหน่อยนะฮะเราก็เลยไปสร้างสถิติโลกครับ เอามานวดแข่งขันกัน30 เตียงนะฮะที่มหาลัยหอการค้าไทยนะฮะแล้วก็พบว่านะฮะมีการ นวดแข่งขันกัน30เตียงเสร็จแล้วนะเฉลี่ยแล้ว ลดไป2นิ้วในเวลา1ชั่วโมงงานนี้มีสื่อมวลชนไปเป็นประจักษ์พยาน ถึง80คนนะครับมาจากรอยเตอร์ NHK จากญี่ปุ่น KBS จากเกาหลีนะฮะ วันรุ่งขึ้นก็เป็นที่ฮือฮานะครับฮือฮา งานชิ้นนี้ การบันทึกภาพทั้งหมดก็มีการส่งผลไปที่ Guinness Book of World Record นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ น่าตื่นเต้นสำหรับเรานะครับ และก็น่าตื่นเต้นสำหรับผู้ที่เข้าร่วม ในงานวันนั้นด้วยเพราะทุกคนต่างก็มีความสบายใจที่เอวทุกคนที่มีการนวดในวันนั้นลดลงไปนะครับ ภายใน1ชั่วโมงลดไป 1 ถึง 3.25 นิ้วเฉลี่ยแล้วก็คือ2นิ้วนะครับ การทดสอบหรือการแสดงประสิทธิภาพนี้เองได้มีการนำไปใช้ในโตเกียวในญี่ปุ่นนะครับ มีการแข่งขันกัน20เตียงนะฮะโดยที่อาสาสมัครชาวญี่ปุ่นแล้วก็มือนวดชาวญี่ปุ่นมาแข่งขันกัน20เตียงด้วยกัน ที่โรงแรมฮิลตันเมืองนาโกย่านะครับ เขาใช้โลชั่นของเรา1ขวดนะแล้วก็นวด เพียง1ชั่วโมง40นาทีครับ ประสิทธิภาพของโลชั่นเนี่ยซึมเร็วมากแล้วเขาใช้เพียง40นาที แล้วเขาวัดรอบเอวเหนือที่จุด เหนือเอวเขาวัดจุดเดียวนะครับ ผมเข้าใจว่าเขาคงไม่อยากจะโชว์ใต้เอวเท่าไหร่เพราะมีสื่อมวลชนมากันเยอะมากที่โรงแรมฮิลตันก็มีอยู่300คนประมาณนะฮะเข้ามาชมงานตรงนั้น ก็พบว่าที่เหนือเอวในเวลาเพียง40นาทีครับ ลดไป สูงสุดนะฮะคนที่ลดไปสูงสุดลดไป8เซนติเมตรมากกว่า3นิ้วนะครับเฉลี่ยแล้ว20เตียงที่แข่งขันกันลดไป5เซนคือประมาณ2นิ้วนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันครับ เราก็มีการ ต่อมาครับเราก็มีการแข่งขันกันทำเช่นนี้ในนานาชาติโดยที่เอาผู้จำหน่ายของเราในประเทศใกล้เคียงเนี่ยมาแข่งขันกันที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับซึ่งก็มีมาใครบ้างอ่ะมีเกาหลี มีฮ่องกงมีรัสเซียมีโรมาเนียมีญี่ปุ่นแล้วก็มีไต้หวันนะครับและแน่นอนก็มีประเทศไทยด้วยนะครับที่ศูนย์สิริกิติ์ในวันนั้นนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นและเราก็พบว่า เมืองไทยไม่ได้เสียหน้าครับคนไทยมันต้องชนะแน่นอนอยู่แล้วไม่งั้นเรา ก็เสียชื่อนะฮะเพราะผลิตภัณฑ์กำเนิดที่นี่นะครับก็พบว่าในวันนั้นใน1ชั่วโมง คนที่ลดรอบเอวมากที่สุดนะ3จุดวัด3จุดคือเหนือเอวรอบสะดือแล้วก็ใต้เอว รวมทั้งหมด24เซนติเมตรนะ24เซนติเมตรซึ่งสร้างความ อึกทึกนะฮะให้กับคนที่เข้าชมอย่างมากทีเดียว งานอย่างนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าจะเชื่อถือถ้าเราไม่มีวิทยาศาสตร์รองรับ ถ้าเราไม่ได้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เขามาดูว่ามันลดไปได้ยังไงแล้วมันน่าเชื่อถือมากน้อยอย่างไรนะเพราะฉะนั้น ในวิสัยของนักวิทยาศาสตร์เราก็จำเป็นจะต้องทำการทดสอบทำการ พัฒนาแล้วก็ทดสอบตามหลักวิทยาศาสตร์สากลแล้วก็นำงานวิจัย ไปพิมพ์เผยแพร่ในวารสารนานาชาตินะครับเราก็มีการทำงานเช่นนี้ครับแล้วก็ ทดสอบกับอาสาสมัครทั้งหมด29 คนในเวลา 5 วัน โดยแต่ละวันนั้นให้อาสาสมัครใช้ครีมใช้โลชั่นของเราเพียงครึ่งหลอดนะฮะคือ100 กรัมแล้วก็นวด 1 ชั่วโมงเป็นเวลาติดต่อกัน 5 วันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ารอบเอวเฉลี่ยของคนเหล่านี้ก็ลดไป 7.6 เซนติเมตรหรือ 3 นิ้วแล้วก็ลดอย่างชัดเจนด้วยนะฮะแล้วก็วันรุ่งขึ้นมันก็ลดต่อไปอีกด้วยนะครับและนี่คือภาพของอาสาสมัครบางรายครับอย่างกรณีรายเนี้ยนะฮะลดไปถึง 5 นิ้วนะจากการที่เดิมมีเอว35 นิ้วนะฮะก็เหลือ 30 นิ้วนะครับรายที่2นี่ก็เช่นกันครับจากที่มีเอวแข็งมากอย่างกับแตงโมเนี่ยนะ นวดชั่วโมงแรกไม่ค่อยลงนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือเนื้อตรงนั้นนิ่มแต่พอชั่วโมงที่2โอ้ลงไปสวยงามนะฮะแล้วหลังจาก 5 ชั่วโมงก็พบว่าลงไปถึง 4.5 นิ้วนะครับรายที่3นี่อาสาสมัครรายนี้นี่มีการผ่าตัดเพื่อนำเป็นทำการคลอดลูกในการผ่าตัดนะครับจะเห็นว่ารอยผ่าตัดนี่ชัดเจนหลังจากนวดไป 5 ครั้งรอยผ่าตัดนั้นก็เลือนไปด้วยนะครับรายนี้ลดไป 4 นิ้วจากการที่รอยผ่าตัดนี่เลือนไปนะครับ เราก็มีการ ตรวจสอบดูก็พบว่าหลายคนที่มีท้องลาย นะท้องลายหลังจากนวดไปแล้วระยะหนึ่งก็พบว่าไอ้ท้องลายนั่นมันหายไปด้วยเลือนไปด้วยนะฮะ หลายๆคนพูดเล่นๆว่าแผนที่โลกมันหายไปจากเอวด้วยนะและในต่างประเทศ ในการจำหน่ายไปต่างประเทศเราต้องไปแสดงประสิทธิภาพ ฝรั่งเขาบอกว่า only seeing is believing นะฮะ ต้องเห็นด้วยตาจึงจะเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการไปจัดงานที่ ลอสแองเจลิสนะครับแล้วก็ที่อิตาลีซึ่งเป็นนิทรรศการเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับอย่างเช่นรายนี้ มะขามข้อเดียวอย่างเนี้ยนะครับ pear shape รูปร่าง pear shape นี่ลดยากนะครับรายนี้ลดไป 13 เซนแล้วเราก็ไปทำต่อครับที่เยอรมันนะครับ3จุดเนี่ยรายนี้ลดไป 20 เซนนะครับ ในงานนิทรรศการเครื่องสำอางที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือ Cosmoprof นะฮะปัจจุบันนี้โลชั่นสูตรสลิมเซฟของเราก็อยู่ในตลาดทั้งประเทศไทยและต่างประเทศมาเป็นเวลากว่า 9 ปีแล้วนะครับเราก็ได้รับ การแสดงความชื่นชมนะฮะความพึงพอใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราตลอดเวลาอยู่เฉยๆครับทุกวันเราจะมี อีเมลเข้ามาขอซื้อจากประเทศไทยได้ไหมคือเขาต้องการขอซื้อในราคาถูกจากประเทศไทยแต่จะซื้อในประเทศเขานะครับในประเทศไทยราคาจะถูกกว่าในต่างประเทศมากนะครับก็เป็นที่เข้าใจเพราะมีค่าขนส่งออกไปนะครับแล้วก็รวมทั้งภาษีในบางประเทศด้วยนะครับ ที่ผ่านมา ก็ไม่มีผู้ใดบ่นเลยว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแต่ก็ต้องบอกว่าสำหรับประเทศไทยในอากาศที่ชื้นสำหรับคนที่ใช้ทาทั้งขวด แล้วก็ไปเอาผ้าไปปิด เวลาหมกเนี่ยมันก็จะมีปัญหานะเพราะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งไม่ว่าจะมีการหมกแล้วก็จะเกิดผื่นบ้างแต่อาการนั้นจะหายไปถ้าเราไม่ทำเช่นนั้นนะครับ ขณะนี้ สูตรสลิมเซฟ ได้มีการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง จริงๆต้องบอกว่าเป็นก้าวที่ กระโดด จากการที่มันดูดซึมได้ดีอยู่แล้ว มันมีการพัฒนาให้ดูดซึมได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น2เท่าตัว เพราะฉะนั้นเอวซึ่ง ลดไป1ชั่วโมงได้เนี่ยต้องใช้คนนวดเนี่ยปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ใช้ทาเองได้ครับเรายืนทาอยู่นะฮะวันไหนที่เราสบายๆอยู่ที่บ้าน เราหยิบมาขวดนึงทาไปเรื่อยๆพอหมดขวดแล้วเอวมันลดไปเองครับนะฮะ นี่คือที่มาของ การแสดงประสิทธิภาพ ในงานมหกรรมแข่งขันเหลาขาเรียวเร็วเหลาเอวเพรียวไวโดยใช้สลิมเซฟครับและในงานมหกรรมแข่งขันเหลาขาเรียวเร็วเหลาเอวเพรียวไวนี่นะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นว่า ท่านสามารถที่จะ ลดต้นขา ลดรอบเอวได้ด้วยตัวท่านเองในเวลา1ชั่วโมงอย่างมหัศจรรย์นะครับ ด้วยประสิทธิภาพของครีมซึ่งมีการพัฒนาให้ดูดซึมได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่มีคราบหลังจากใช้แล้วนะครับ ก็อยากจะเรียนว่า คอยติดตามนะครับรายการของเราไปเรื่อยๆนะครับเราก็คงจะมีความตื่นเต้นมาให้ชม ในสัปดาห์ต่อๆไปครับ สวัสดีครับ